โย่สวัสดีครับ LeesawStyle นะครับกลับมาพบกันเช่นเคยครับวันนี้นะครับมีอะไรมาอัปเดตกันอีกแล้วนะฮะก็ข่าวสารของแมนยูเช่นเคยครับนะฮะก็เมื่อวานนี้มีเกมอุ่นเครื่องนะครับระหว่างทีม manchesterunited นะครับที่ขนชุด เยาวชนดาวรุ่งพุ่งแรงลงเต็มทีมนะฮะโดยมีพี่ๆนี่ประคองอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็น ครึ่งแรกก็จะเป็นพวกมาต้าอะไรพวกนี้นะครับที่ประคองน้องๆอยู่แล้วก็มีบันบิซาก้านะครับเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับที่มีแวนรูนี่เป็นโค้ชใหญ่อยู่นะฮะโซชากับรูนี่ก็ได้มีโอกาสเจอกันนะครับเมื่อก่อนนี้เป็นเพื่อนร่วมทีมกันนะฮะก็เป็นแมนยูครับที่ชนะไป 2-1 นะครับก็เป็นการยิงของทาฮิชงนะครับแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยเป็นดาวรุ่งจาก ประเทศอะไรที่แมนยูซื้อมา9ล้านนะครับก็ถือว่าดาวรุ่งพุ่งแรงที่ดูดีมีอนาคตทีเดียวนะครับชื่อว่า นี่ชื่ออ่านยากฟากุนโด เปเลสตี้ นะครับก็ยิงประตูที่2นะเป็นประตูชัยให้แมนยูชนะเกมอุ่นเครื่องนี้นะครับไปเป็น2-1ครับก็อัปเดตเล็กๆน้อยๆสำหรับ friendly game แมตช์ที่แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากลินการ์ดลงครึ่งหลังเปเรล่าลงครึ่งหลังนะครับก็ โซชาเองก็ออกมาบอกว่า ปีนี้เนี่ยลินการ์ดก็ยังอยู่ในแผนการทำทีมนะครับเพราะว่า เขาก็เห็นศักยภาพของลินการ์ดแล้วนะครับว่าสามารถที่จะ ช่วยเหลือทีมได้นะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรมี ศักยภาพเพียงพอนะครับที่จะมาทดแทนใครต่อใครได้ในทีมก็ปีนี้เนี่ยเขาอยู่ในแผนนะครับก็ยังไม่มีวิแววที่จะขายนะครับ แล้วก็มาที่เรื่องของมาคัส แรชฟอร์ดนะครับ โซชาเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ยืนยันยังไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่าจะให้แรชฟอร์ดเนี่ย ไปผ่าไหล่หรือเปล่านะครับซึ่งแรชฟอร์ดเองมีอาการเจ็บที่หัวไหล่เนี่ยมา โหเรียกว่านานพอสมควรแล้วนะครับก็ยังไม่มีการยืนยันจากโซชาแน่ชัดนะครับว่าจะให้แรชฟอร์ดนั้นไปผ่าตัดหรือไม่นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ว่าเขาเองก็ มีออกมาพูดถึงเรื่อง แรชฟอร์ดกับซานโชนิดนึงนะครับซึ่งสองนักเตะเนี้ย เป็นผู้ยิงจุดโทษไม่เข้านะครับในเกมทีมชาติอังกฤษนัดชิงนะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าโดน เขาเรียกเรื่องการเหยียดผิวเรื่องอะไรต่างๆไปซึ่งก็โซชาก็บอกว่าออกมาเสียใจกับเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่า เหมือนกับว่าการผิดพลาดในสนามเนี่ยมันไม่น่าจะต้องเป็นประเด็นขนาดที่ต้องไป บูลลี่กันหรือต้องไปเหยียดผิวอะไรกันเขาค่อนข้างเสียใจในเหตุการณ์นี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่อยากจะอัปเดตมากๆก็คือเรื่องของ ราฟาเอล วารานครับ เรียกได้ว่าทุกคนนี่รอคอยนะฮะจากดิวซานโช ที่ยาวนานยืดเยื้อที่บอกว่า 48 ชั่วโมงอะไรไม่มีจริงนะฮะยาวนานมาก วารานเองก็คงยาวนานเหมือนกันนะครับก็ แต่คิดว่าสื่ออะไรสื่อบอกแล้วนะครับว่าคิดว่าน่าจะเป็นสัปดาห์นี้นะครับ แมนยูจะจบดีลปิดดีลกับราฟาเอลวารานได้ในสัปดาห์นี้นะครับโดยแมนยูเนี่ยนะครับทุ่มค่าเหนื่อยสุดโต่งเลยให้วารานนะครับเป็นจำนวน12 ล้านทุย12 ล้านยูโรครับ นะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยที่ วารานเคยรับอยู่ที่มาดริดเนี่ย5 ล้านยูโรต่อปีนะครับซึ่ง พอหลังจากนั้นเนี่ย ก็มีการพูดคุยกันนะมาดริดก็อยากจะเพิ่มให้วารานเป็นแค่7 ล้านยูโรแต่ว่าวารานเองเนี่ยได้ข้อเสนอจากแมนยูมา12 ล้านยูโรซึ่งมันเยอะมากซึ่งเขาเองเนี่ย เรื่องของความท้าทายกับมาดริดเนี่ยมันก็ถ้าเรามองของมุมพวกเราอะนะก็จะมองว่ามันน้อยไปแล้วเพราะว่า เขาสำเร็จทุกถ้วยกับมาดริดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลาลีกาเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกเป็น ฟีฟ่าเวิลด์คัพอะไรต่างๆก็เรียบร้อยหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการความ ท้าทายใหม่นะครับในพรีเมียร์ลีกนะก็คิดว่าสัปดาห์นี้ แฟนผีก็จะได้เฮกันดังๆแล้วนะครับวารานน่าจะจบดีลใน week นี้ครับผมอันนี้ก็เป็น leesawNEWS อัปเดตครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง leesawStyle ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับไปละบ๊ายบาย